ไปเรียกใครอ่ะ
ไม่ขายบอกก่อนว่าร้านเราเปิดยังไงไม่ของเละเทะไปหมดแล้ว
ตั้งของขนาดนี้
ไม่ขายยังไม่ขายใครจะซื้อก็ยังไม่ขาย
เรียกลูกค้า เปิดเพลงมาเรียกลูกค้า
มันจะไม่บินก่อนเหรอ
เปิดเพลงมาเรียกลูกค้าเร็วๆเอาเพลงดีๆ เอาเพลงดีๆ
อ่ะผมอยากรู้ราคาก่อนตัวนี้เท่าไหร่
ตะกร้ายังไม่ได้ปักเลย
ก็อยากรู้
โอ้โหของมีเป็นล้านอะ แบ่งกันดูคนละ10 ชิ้นเถอะไปมีหลายคนอะ
ตะกร้าไม่ได้หาย ไม่มีตะกร้า
God knows I've tried, you can see it in my soul. You know I'm high, you can hear it in my
161 บาท
ฮะ
ฮะ
You're mine.
ใช่เปล่า
161 บาท
ยังไม่รวมส่วนลด
อ่ะ ยังไม่รวมส่วนลด
แต่ยังไม่ขาย
แต่
แต่ยังไม่ขาย
เพื่อน161 บาท
มีสี่สี
สีสีอ่ะ มีกี่สีนะ
มีสี่สี
เท่าไหร่นะคะ
ดำน้ำเงินแดงส้ม161 บาท
เฮ้ยไปเอาสีมาดิ เอาสีส้มมาด้วย เอาขึ้นตะกร้าหน่อยดิ
สีโคตรน่ารักเลย นี่ไงปักหมุดให้หน่อยปักหมุดให้หน่อยค่ะ
Tell them that the barking ain't enough,
ไหนปักหมุดยัง
That was on me. I forgot your face.
ตะกร้าที่ 54
แป๊บ พอมัน161 บาทค่าส่งมันเท่าไหร่
ส่งไป
161 บาทส่งฟรีตัดให้เหลือ140 บาท อ่ะนั่นน่ะมันเวลาคุณซื้อไปอ่ะมันก็เหมือน140 บาท
เออ
เพื่อน
ทำไม
ซื้อไปเฟี้ยงหัวหมาคุ้มเลยเฮ้ยมันดีมากผมจะบอกให้ว่า
เอาไปเป็นที่คั่นหนังสือยังคุ้มเลยอ่ะเอาดีมันถูกมากเลยเนี่ย
เฮ้ย พี่แซมซื้อมา110 บาทอ่ะ เนี่ยไปห้อยเนี่ยที่ผมบอกติดว่าตรงไหนก็ได้ในบ้านเนี่ยเสียบ
ไม่ห้อยกระเป๋าห้อยกระเป๋าได้เลยเนี่ยห้อยกระเป๋า
ร้อยอ่ะไหนปังมูอยากเห็นตะกร้ามันอยู่ไหน
ตะกร้าที่เท่าไหร่นะคะ54นี่ไงปักให้แล้ว
ปักให้เราค่ะ
161 บาทใครกำลังอยากได้ลำโพงซื้อเลยส่วนใครที่กำลังมีตังค์ไม่พอเก็บไว้รอดูของต่อไปเพราะของมันเยอะมากจริงๆ
อุ้ยเสียงเบสดีนะ
เฮ้ยเด้
วันนี้เรามาขาย50 กว่ารายการ
วันนี้เรามาขาย50 กว่ารายการ
วันนี้เราไม่นอน
อะไรนะ
ผมไม่นอน
มีสี่สีน้องแน็กโชว์หน่อยค่ะ
มีสี่สีนะคะอันนี้เห็นที่เห็นอยู่มีสองสีโชว์นะที่เหลืออยู่ไหนอะ ไหนดูหน่อย
พี่ผมถามหน่อย161 บาทนี่
ในนี้เหรอเนี่ยเหรอ
พี่
เอานี่ไม่ใช่เหรอสีดำโอเค
106
ชาร์จแล้วใช้ได้สอง
100 บาท
หุยสีนี้น่ารัก
เออมาทำหน้าตกใจให้ทำไมมาเออ
ลูกค้าลูกค้าเข้ามาเร็ว ลูกค้าอยากได้ไหมคะลูกค้า
เออ เอออ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
เอ ออ่า
มันดียังไงเนี่ย
How much?
106อะไรวะ
เอ๊ะ 100
หนึ่งเนี่ย 161 บาท
161 ถูกไหม
ถูก คุ้มมากมากถูกมากมากทุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
เออ ถูกมาก
จริงๆไอ้ where
อันนี้เขาเด็กเขามาฝึกงานร้านเจ๊แล้วเดี๋ยวให้ลองฝึกขายดูก่อนไม่รู้จะขายดีป่ะเอาลองดูสิเอาเท่าไหร่คะ
จริง Why คุ้มมาก
เราให้กี่นาทีเราให้ตัวนี้กี่
คุ้มมาก
Yes.
นาที
ๆคุ้มมากๆจริงๆอ่ะ161 บาทรับประกัน1 ปี การัน
เอาเว้ย
Wow.
ตี one year นะ
ฮะ เอาให้หมดตัวกันไปเลยวัน
Yes.
นี้
One year.
เออ
ว้าว คุ้มมากมากทุกคนทุกคนซื้อ
one year
เออ
เยอะๆนะคะจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
เออจ่ายตังค์ด้วยนะคะ เก่งมากค่ะไป
เฮ้ยมาสเปรย์เคเคโมสเตเฮ้ยเย่เย่เย่โย
จริงๆ Yes. <laughs>
ว่าไงบ้าง
โย
Yeah.
อันนี้
โยมามาให้มากินสเตโตมาไหนเย่โยก็ไปดิ
Yes. Yeah.
แป๊บนึงนะเจ๊จ้างน้องคนนี้เขามานี่เป็นยังไงบ้างฝึกงานก่อนมาฝึกงานก่อน
<laughs>
ดีดีดี
ร้านเรานี่เอาน้องเขามาฝึกงานเป็นไงบ้าง
กูเนี่ยดูสกปรกดีวันนี้
เออ
ไม่รู้ทำไมวะวันนั้นว่าเซ็ตผมแล้วแล้วกล้องมันกลับด้านว่าเซ็ตผมผิดด้านฝั่ง
อ่ะง่ายๆเอามี4 สีนะคะอย่างที่บอกคุ้มมากๆนะคะ161 บาทนะคะใครอยากได้รีบกดตะกร้าเลยนะ
คุ้มมาก
วันนี้ใครอยากได้ลำโพงนี้พูดถึงทีมงานนะคุณเอากลับไปเหลือให้ผมไว้อันนึงแต่ลำโพงอันต่อทั้งหลังใครเอากลับไปนะ
คะ มึง ฟังก่อนนะครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วที่เห็นคนไปแหละบอกเลยเอาไปจริงๆนะไม่ได้ล้อเล่นนะ
กูเนี่ยจะหา power bank ของกูเนี่ยจะหาอะไรอ่ะเชื่อป่ะไม่เหลือเลย
อ่ะกูเอาไปหมดเลยไม่เหลือสักอันเลย
แต่วันเนี้ยเหลือให้ผมบ้างนะผมคือเหลืออันดีๆไว้ให้ผม
โอเคอันนี้ใครจะเอารีบกดเลยค่ะ161 บาทไปดู
Oh.
power bank กันต่อเลย
มี คนซื้อบ้างป่ะ
이 팔로백?
มีคนซื้อไหม มี
오.
โอ้
ร้อย เน่
How much?
เดี๋ยวผมจะพูดให้คุณเลยผมถามก่อนให้เพื่อนๆไม่ต้องพิมพ์เลขนะแต่เพื่อนๆคิดในใจดู power bank เนี่ยหนักมากเพราะว่ามันเป็นแบตเตอรี่จริงๆข้างในแล้วที่สำคัญเนี่ยมันใช้มีสายในตัวงี้ด้วยแล้วผมถามหน่อย 30,000 มิลลิแอมอ่ะปกติอ่ะเพื่อนๆไปที่อื่นอ่ะมันเท่าไหร่คุณไม่ต้องพิมพ์ชื่อคุณตอบในใจผมก็รู้แล้ว
Oh.
เออเท่าไหร่
นี่ 30,000 มิลลิแอมปัก
30,000.
30,000 มิลลิแอ ม
Yes, I know, I know, I know.
สามารถชาร์จ
We need ทุกคน We everyday no battery ทุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
เออ
เนี่ยyou เอานี้กลับไปด้วยโอเคป่ะ today you take
Yes, yeah, okay.
back hotel ด้วย นี่
<laughs>
ปกติเนี่ยคือมันแพงกว่านี้แน่นอนมาบอกราคาให้ตกใจกันวันนี้ราคาเท่าไหร่550 บาท
550ไม่มีทางต่ำกว่า 1,000 นะถ้าสมมติอีก30,000อ่ะ
550 บาท
ฮะ โอ้โห
แต่อันนี้เหลือแค่ 500 ถูกมาก
Very very คุ้มมากๆ
ประกันไม่ต้องถามถึง
ปีหนึ่ง
ประกัน1 ปีมีสาย Type C แล้วก็สาย iPhone ให้ด้วย เพื่อน
Type C Type iPhone 2
อ่ะโชว์
Type C
ได้ด้วยนะ เพราะว่ามัน
ผมว่ามันใหญ่ 30,000 มิลลิแอมนี่มันพอที่
<laughs>
จะชาร์จไอ้
ใหญ่จริง
นี่ได้เลยโน้ตบุ๊ก
ใหญ่จริงใหญ่จริงอันนี้
ใครกำลังหา power bank อยู่ ไม่ต้องคิดเลยตัวนี้โคตรคุ้ม
รับประกัน 1 ปีนะคะ 550 บาทเท่านั้นจาก 1,590 นะ ในไลฟ์นี้นะคะ เหลือ 550 บาทเท่านั้นส่งฟรีค่ะทุกคน
อ่ะย้ำกันอีกทีถูกก็แหละเพื่อนๆแล้วคุณภาพพี่แซมขอยืมมือของพี่แอมดูสะอาดๆให้เขาดูหน่อย
ว้าว จริงๆ 590 บาท
พี่แซมดูว่าของมันดี
550บาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
พี่แซมให้เห็นรูทุกอันเลยเพราะว่ามันให้ต้องให้เพื่อนๆดูว่าสงสัยเลยมันเป็นของดี
Color two black and white ทุกคน
ไอสายเสียบมาด้วยตัวพี่แซมอีกฝั่งนึงอ่ะเออ
เออ สวยมากๆ
อ่ะไม่ใช่ของกองแก๊ง
ไม่ใช่ของแก๊ง สวยสวยสวย
Yes, yeah.
500เท่าไหร่นะ
นี่
550
550 บาท
USB 550บาท
ประกัน1 ปี
550 บาทค่ะ
USB C type ทุกคน
อ้าวหมดแล้วเหรอ
จริงๆ
ยังไม่
คุ้มมากๆ 550 บาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
อ๋อไม่กดไม่ได้แล้ว 550 บาทนะคะ ใครที่อยากได้ เอาไว้ใช้แบบใช้ได้ประมาณโอ้โห2
Color two
วันจะหมดไหมเนี่ยอันเนี้ย
ในหมดถ้าโทรศัพท์ปกติใช้ได้หลายวัน
โอ้โห ใช้ได้หลายวันมี2สีให้เลือกนะคะ รับประกัน 1 ปีนะคะ ทุกคน รับประกัน 1 ปีนะคะ กดเลยนะคะที่ตะกร้านะคะ 550 บาทนะจ๊ะ
แบรนด์ไทย power bank สองสีขาวและดำเหลือ550 บาททุกคน color two white and
มีคนกดซื้อบ้างไหมเนี่ย แต่มันถูกมาก อ๋อ
black
อ่าฮะ
พี่แซมซูมหน่อยนิดนึงผมต้องแต่งหน้าผมเดี๋ยวผมเ
oh
เอาหน่อย เอาหน่อย
ริ่มฝึกแต่งหน้าแล้ว
สวยมาก
สวยมากๆแน็ก
ๆอ๋อ
หน้าผากไม่ค่อยละเลื่อเลย
สวย
ใครเขาแตะหน้าผาก
ไม่มันไอ้นี่ไงเคยเห็นคนละเลื่อเปล่าเวลาเขาชมพูจริงเขาชมพูทั้งหน้า ละเลื่ออีกมัน
เรื่องอะไรนะ
จมูกหน่อยจมูกหน่อยนิดนึง
มันต้องดูดีจริงๆเด้กูเห็นการมีก็ทำกูทำตามบ้าง
แล้วทำไม
ก็เป็นอย่างนี้
เหมือนหน้าเหมือนมึงโดนตบเลยตอนนี้
ต่อ
Yes.
Power bank 44 ครั้งที่แล้ว
เดี๋ยวเพิ่งขออีกทีนึง
อ้าวไป
ย้ำอีกที 30,000 มิลลิแอมใหญ่หนาทนทานแถมคุณไม่ต้องลืมปลั๊กเพราะว่ามีปลั๊กเสียบมาในตัวในราคา
550บาท
550จ้า
550 บาทผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากเพื่อน
Yes คุ้มมากๆถูกมากๆ
เฮ้ยราคามันขึ้นไปแล้วนะเนี่ย
ๆประกัน1 ปีด้วย
ราคามันดีดขึ้นไปอ่ะ
ต่อ
โอเคนะคะ มาดูที่ไซส์ขนาดเล็กลงมาหน่อยอันนี้ 30,000 แอมป์เนาะเราลงมาไซส์ที่เล็กกว่านี้นะคะ เป็นไซส์นี้นะคะ ไซส์เนี้ย ไซส์นี้น่ารักมากครั้งที่แล้วขายดีมากๆนะทุกคน อันเนี้ย 15,000
아니 이건 뭐지? 또 다른 거구나.
15,000 มิลลิแอมป์มีหลายมีสี four color นะ
어, สีสวย
สีน่ารัก มาก
Yes, yeah.
น่ารักมากนะ
Small, small size.
ราคาเท่าไหร่
ลำโพงกูหายไปไหนวะเนี่ย
이거는 용량이 어떻게 되는 거지? 아, 15,000 มิลลิแอม
เออ
อ่ามีไฮเลิฟ <laughs> ซี อ่ะสีสีสี
มีสีสี
pink, violet and black and white ทุกคน
โอเค เดี๋ยวถือให้นะ
528บาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
ใช่ พี่กามินบอกนะคะ อันนี้ 528 บาทนะคะ 15,000 เนาะ แล้วก็
ซื้อเยอะๆนะคะ
รับประกัน 1 ปีนะคะ 15,000 นี้ขึ้นเครื่องได้มีปลั๊กในตัวนะคะอันนี้
อร่อย
อ้าวมี 6 สีเหรอ มี 6 six color
สี color
อ่าฮะ มี 6 สี
สี color ทุกคน
มี 6 สีนี่ มี blue ด้วย
528บาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
ขุนก่อนขุนก่อน กูมันชอบ มันกลับมาแล้วมันผอมเว้ย
ใคร
กูจะขุนมัน
ทำไม ขุนเหรอ
อืมอืมอืม
ขุน
อืม
<laughs> เอาไหน นี่จ้ะ อันนี้นะคะดูได้เลยนะ ตรงเนี้ยมันมีปลั๊กอยู่ในตัวนะคะ ดังนั้นก็เลยไม่ต้องใส่เขาเรียกอะไร ไม่ต้องเอาใส่ชาร์จไปด้วยเนาะ หมายถึงว่าปลั๊กอะมันมีปลั๊กในตัวก็คือชาร์จได้เลย
อืม
ผมจะอธิบายให้ง่ายๆอีกทีหนึ่งเพื่อนๆพกอันนี้อันเดียวอยู่
Easy, easy, easy.
ก็คือว่าสมมุติว่าแบตตัว power bank หมดปุ๊บเพื่อนๆก็แค่เปิดปลั๊กนี้เหมือนไม้ช็อตยุงอ่ะแล้วก็เสียบเข้าไปชาร์จพอชาร์จเสร็จปุ๊บจะบอกให้ว่ามีตัวชาร์จเร็ว มีสายชาร์จในตัวด้วยทั้ง iPhone ทั้ง Type C นะครับคือคุ้มค่าแน่นอนขอย้ำอีกทีเพราะเมื่อกี้ผมไม่ได้ฟังราคา
528
528 บาทสำหรับใครที่ชอบแนวนี้เนี่ยคือคุ้มค่าแน่นอน
สีตะมุตะมิ
ครั้งที่แล้วขายดีสุดๆเลยนะทุกคนรีบรีบกดเลยนะคะ ใครที่ยังไม่มี power bank ติดตัว
อ่ะ
อันนี้
ดูไปก่อน
สีสวย
คือน่ารักมาก
สีสวย
ไอลิสนี่เขาซื้อมาหรือเราซื้อ ไอ้ยะ
fast charge นะจ๊ะ
ได้ใช้สักทีมีไอ้ที่อยู่บ้านนู้นด้วยซื้อมาถ่ายวนของไม่ได้ใช้
เป็น fast charge